ไม่มีที่ติ นั่นแหละไม่มีที่ติเลย น้ำน้ำแข็งคิดเอง
ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวสุดหล่อสุดสวยด้วยค่ะ อ่านะคะ เดี๋ยวให้หายใจลึกๆก่อน ยืนตรงนี้ไม่กล้าเข้าไปเลยสวยมากนะคะเจ้าสาววันนี้สวยเจ้าบ่าวหล่อ นี่เขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาสบุญวาสนาของเด็กสองคนนี้ ดิฉันอยากจะย้ำว่าสองคนนี้เป็นเด็กที่ โชคดี นะคะโชคดีมากๆสร้างครอบครัวใหม่ บนพื้นฐานของความตั้งใจมุ่งมั่นของคุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่าย หายตื่นเต้นได้ยังคะลูก ท่านแขกผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านคะก่อนที่ดิฉันจะได้ เรียนเชิญท่านประธานให้เกียรติคล้องมาลัยมงคล ในการเลี้ยงฉลองมงคลสมรสในครั้งนี้ขออนุญาตที่จะได้นำเรียนประวัติของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะในเบื้องต้นสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่ได้มาร่วมงานในวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้ทุกคนมาด้วยความรัก แม่ของเจ้าบ่าว ความรักญาติพี่น้องความรักเจ้าบ่าว มาด้วยความรักเจ้าสาวเครือญาติของเจ้า